คำขวัญโนนสูง ข้าวพันธุ์ดี แหล่งโบราณคดี อารยธรรม 3,000 ปี เหรียญเบญจภาคีเลื่องลือ ชื่อสกุลศรีลงกา
อุ๊ย นายไปปั่นจักรยานด้วยกันไหม อ๋อ Do you go cycling?
Thank you.
To me.
Let's go.
เฮ้ย พวกยูจำได้หรือเปล่า ตอนที่พวกเราเคยไปเที่ยวปราสาทหินกันตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ ตอนนั้นโคตรสนุกเลย
ใช่ใช่ เรายังจำได้เลยนาย รถจักรยานนายโคตรเท่เลยว่ะ
Here where ที่นี่ที่ไหน
อ๋อ This อโรคยาศาลา หรือเอิ้นว่า Ancient Hospital.
ปราสาทหินนี้มีอายุ 3,000 กว่าปี เป็นศิลปะทวารวดีและเขมรโบราณ ใช้เป็นโรงพยาบาลในชุมชน หรือที่เรียกว่า อโรคยาศาลา
ไปเที่ยวที่ต่อไปกัน
Where this place ที่นี่ที่ไหน
แหล่งโบราณคดี บ้านปราสาท บ้านโนนวัด เป็นแหล่งโบราณคดี ได้มีการขุดพบหลุมศพ กระดูกมนุษย์ เครื่องประดับ และไหโบราณ ลวดลายงดงาม ซึ่งมีอายุราวๆ 4,000 ปี และในอนาคตจะมีการสนับสนุนให้ขึ้นทะเบียนมรดกโลก
แล้วพวกนายจำวันที่เราไปดูเหรียญเบญจภาคีกันได้ไหม
เฮ้ย จำได้ จำได้ดิ
วันที่ไปวันนั้นน่ะโคตรสนุกเลยเนาะ
เพื่อนๆ เรารู้จักกันได้ไง
ก็ตอนนั้นไงที่เราไปยืนเล่นกันตรงฝายไง
ทำไมนามสกุลพวกนายเป็นกลางกันหมดเลย
เอาก็ที่โนนสูงไง ใครที่อยู่โนนสูงก็นามสกุลลงกลางหมดนั่นแหละ เนาะ
ใช่
งั้นเรามาสัญญากันไหมว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
นะ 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 นะ
Yes, sure.
แล้วเราก็สัญญากันว่า เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
แต่มันก็เกิดเรื่องจนได้
เล่นสไลเดอร์กันไหม อุ้ยนั่นก็น่าเล่น อุ้ยนั่นด้วย
บอกมาสิ เกิดอะไรขึ้นกับลูกฉัน พอ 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 ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับลูกฉันแล้วนะ
แล้วเรามาที่นี่ทำไม
ก็พวกมันกำลังจะกลับ แล้วเรามาส่งพวกมันไง งั้นเรามาสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
Yes, sure.
เพียงในวงแขนคุณ อบอุ่นในหัวใจ เพียงได้เดินเคียงข้างคุณ
ไว้เจอกันใหม่นะ โนนสูง
หากความผูกพันเรานั้นจำต้องเหินห่างกันไปจิตใจคงหวั่นไหว จะเป็นอย่างไรยังคงนึกถึงกัน ฝันถึงวันเก่า